ปกยอ ปกยอเนี่ย หลายๆคนก็มองว่าเป็น พระเกจิอาจารย์เห็นไหม อันนี้ก็ยังอยู่ในความสงสัยของผมนะว่าเอ๊ะทำไมถึงมีขอบใช่ไหม เออ เป็นพระเกจิสร้างหรือเปล่านะพระเกจิที่สร้างย้อนยุคเนี่ยเยอะใช่ไหมเพราะว่าเอาพระกุมาถอดเนี่ย ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะ หลวงพ่อเนียมใช่ไหมหลวงพ่อเนียมวัดน้อยอ่าหรือว่าหลวงพ่อบ้ยวัดมะนาวนะ อ่า เพราะว่าเคยมีขุนแผนไข่ผ่าซีก ใช่ไหม แต่ว่าเนื้อแบบนี้เนี่ย เพื่อนๆดูเนื้อพระแบบนี้เนี่ย มันไม่ใช่เนื้อพระยุค หลัง สองพันห้าร้อย ใช่ไหม เนื้อแบบนี้เนี่ย เนี่ยเนื้อพระแบบนี้เนี่ย เป็นเนื้อพระก่อนปี สองพันห้าร้อย นะครับเนี่ยเนื้อก่อนปี สองพันห้าร้อย คือเมื่อสองวันที่แล้วเนี่ยผมให้ดู พระเนื้อดินของหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวซึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อปานวัดบางนมโคไปแล้วใช่ไหม อ่าอันนั้นหลวงพ่อโบ้ยพิมพ์อะไรพระเจ้าห้าพระองค์นั้นน่ะ มีการสร้างนะตามที่ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเขียนไว้ว่า สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆนะครับ แต่องค์นี้เนี่ย ถ้าเป็นเกจิสร้าง ถ้าเป็นเกจิสร้าง แต่ผมดูว่าเนื้อเขาเก่ากว่า สองพันสี่ร้อย นะครับอ่าเห็นไหม เนี่ยธรรมชาติของเนื้อดินแบบนี้ คล้ายๆกับขุนแขขุนแผนไข่ผ่าซีกที่ผมเอามาให้ดูครับ ครับคือไอ้พระที่เราไม่รู้ไม่รู้ที่หรือว่าดูไม่เป็นเนี่ย เราก็ ถ้าไม่ขายมันก็ไม่เป็นอะไรใช่ไหมเพราะว่าพระที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยเราไม่มีต้นทุน แต่ถ้าคุณศึกษาสักหน่อยหนึ่งเสียเวลาเรียนรู้อ่ะ คุณคุณคุณจะได้คุณค่าของเขาแล้วถ้าเมื่อไหร่คุณคิดจะขายอ่ะใช่ไหมคุณสามารถจะถ่ายรูปสวยๆแล้วโพสต์ได้เลยใช่ไหมครับ คุณสามารถตั้งราคาได้เลยเพราะว่า พระอย่างนี้เป็นพระที่ไม่มีราคาอยู่แล้วนะครับเป็นพระที่มรดกอยู่ในบ้านอ่ะ ใช่ไหมจะขาย ห้าพัน หมื่นหนึ่งหรือว่าแม้กระทั่งองค์ละร้อยเนี่ย ก็ไม่เป็นอะไรเนี่ยเพราะว่า เห็นไหมเพื่อนๆดูคราบเนี่ยเห็นไหมธรรมชาติที่มันขึ้นคุมอย่างเงี้ย อย่างเนี้ยคือ พระที่สร้างก่อนปี สองพันห้าร้อย แล้วมันมีข้อคิดอย่างหนึ่งว่า พระที่สร้างก่อนปี สองพันห้าร้อย เนี่ย ไม่มีพระเก๊นะครับไม่มีพระเก๊ อ่าแต่พระที่เก๊เนี่ยเขาเก๊เพราะว่ามันขายได้ ใช่ไหมครับเมื่อพระขายได้เขาก็ทำเก๊ขึ้นมา แล้วเมื่อทำเก๊ขึ้นมาเนี่ย เขาก็จะเอาไว้ขายให้คนที่ดูไม่เป็น ใช่ไหมเออเมื่อเราดูไม่เป็น เราก็ต้องวิ่งไปหาเซียนพระ นะเซียนพระเนี่ยอาจจะตี เป็นที่ไหนก็แล้วแต่เพื่อที่จะให้ คุณค่าของเขาลดลงอย่างเนี้ย ถูกจัดว่าเป็นพระน้ำจิ้ม นะครับถ้าเราไปเดินสนามพระแล้วเห็นพระแบบนี้ องค์ละห้าสิบบาทองค์ละร้อยเนี่ย เพื่อนๆ เก็บเอามาไว้ศึกษาเลยแล้วก็หาพระที่เก่ามาพิจารณาเปรียบเทียบเนี่ย เพื่อนๆเทียบดูนะ นางพญาองค์นี้ กับปกยอเนี่ยเพื่อนๆว่าแบบไหนเก่ากว่ากัน เห็นไหม อ่า แล้ว นี่อีกองค์หนึ่ง เนี่ยเห็นไหมนางพญานี่ก็เหมือนกัน ถูกมองว่าเป็นพระที่มีการเก๊มาเยอะเก๊มานาน เก๊มาเป็นร้อยปี เห็นไหม แต่ความจริงอ่ะการทำพระเก๊เนี่ยมันเพิ่งจะมีมา สองพันห้าร้อยสิบ กว่ากว่ายี่สิบใช่ไหมหลังจากที่พระขายได้ ถ้าพระขายไม่ได้ใครจะเก๊มาแล้วถ้าคุณดูความเก่าได้เนี่ยใช่ไหม คุณดูความเก่าได้คุณแยกได้เลยว่า ถ้าเป็นพระก่อนปี สองพันห้าร้อย เนี่ยมันแท้แน่แต่เราไม่รู้ว่าที่ไหนเห็นไหมว่ากระบวนการผลิตแบบนี้ เห็นไหม กระบวนการผลิตแบบนี้ อ่า เนี่ยอย่างนี้ เนี่ยตอนนี้เนี่ยพอมาเทียบอย่างนี้แล้ว ผมก็จะมองว่าปกยอเนี่ยนะเป็นพระเกจิสร้างนะครับ ก่อน สองพันห้าร้อย ก็จริงแต่เป็นพระเกจิสร้าง ในความเห็นของผมนะอ่าซึ่งซึ่งไม่ได้ฟันธง เพราะว่า เราเราพิจารณากันจากการศึกษา พระมีขอบอย่างเงี้ย ผมคือมันยังเป็นข้อสงสัยในใจผมไงว่า ยุคไหนพออะไรเพราะว่าลักษณะของพระเนี่ยเป็นถ้าเป็นโบราณใช่ไหมก็จะเป็นยุคอะไรยุค ลพบุรี ใช่ไหม ลพบุรีคือไอ้เรื่องประวัติเรื่องอะไรเนี่ยเรายังไม่ต้องสนใจเราดูแท้หรือไม่แท้ซะก่อนเพราะว่า ไอ้คราบ คราบที่ขึ้นเนี่ย เห็นไหมธรรมชาติลาดำเนี่ย เห็นไหม เออมันจะทำให้เราได้ได้ ศึกษาเรียนรู้นะครับอย่างแรกเลย ไม่เก๋แล้วแหละเพราะเป็นพระที่สร้าง ก่อนปี สองพันห้าร้อย พอก่อนปี สองพันห้าร้อย เนี่ยจะเป็นเกจิที่มาถอดพิมพ์หรือไม่ใช่ไหมครับ